แอปปลาสูตรน้องดาเลยนะ
สูตรหนูค่ะ
เข้มข้นเลยเนาะ
น้ำพริกถั่วเน่า
แอปปลาสาวลีซอ ครับ Beerทริปก็มาถึงบ้านห้วยต้นโชงมาพร้อมกับสายฝน ที่ตกโปรยปลายณเวลานี้นะครับ โอ้โหน้องดา
ค่ะ
ที่นี่ใช้ได้เลยครับเนี่ยดิบใช้ได้เลย
ค่ะดิบมากค่ะธรรมชาติมาก
มาถึงฝนก็ตกเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟดับด้วย
ใช่ค่ะ
น้ำไม่ไหลด้วย
<laughs> ครับ
น้ำก็ไม่ไหลนะคะ
แต่ไม่เป็นไร
เราจะเอาน้ำฝนนะ
ต้อนรับ
เราจะทำอาหารก่อนเนาะกองทัพต้องเดินในท้องนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเมนูในวันนี้จะทำอะไรให้พี่กินจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูจะแอปป่าให้ค่ะ
แอปปลาสูตรน้องดาเลยนะ
สูตรหนูค่ะ
โอ้โหจ้ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปห้องครัว
เป็นบุญปาก
ค่ะค่ะ
ก่อนเนาะครับเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนฝนตก
มาเลยฝนตกฝนตก
<laughs> จ้ะครับ สองพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ น้องดาปกติเจอน้องไก่บ่อยไหมครับเนี่ย
ก็แล้วแต่บางวันนะคะ
แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ สถานการณ์
สถานการณ์ค่ะ
ใช่
ครับ โอ้โหนานทีจะได้เห็นครอบครัวมาทำอาหารด้วยกันนะครับแต่ยังไม่ครบนะ
ยังไม่ครบค่ะ
ยังไม่ครบครับ
ยังไม่ครบทีมเลยค่ะ
ครับส่วนน้องชายเจอกันที่แม่น้ำกกละซุปแม่น้ำกกนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดก่อน ตอนนี้ก็มานึ่งข้าวก่อนนะครับ
จ้าเดี๋ยวลูกไปขายให้ ไม่จ้ะ กินข้าวค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นข้าวหุงข้าวเจ้านะครับ
อ๋อข้าวดอยค่ะ
ข้าวดอยนั่นคือข้าวเจ้านั่นเอง
ข้าวเหนียว มันแบบมันจะคล้ายๆแบบข้าวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ปลูกเองค่ะข้าว
ครับคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ครับ โอ้โห จะได้ชิมฝีมือน้องดาละครั้งที่แล้วร่วมด้วยช่วยกันเนาะครอบครัวของน้องดาทำลาบนะครับนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
รอบนี้ ฝีมือน้องดาของจริงเลย ครับ
นี่ก็จะใส่ขมิ้น
ครับ
แล้วก็ข่า กระเทียมหอมแดงตะไคร้นะคะตะไคร้เดี๋ยวจะไปย่างก่อน
ครับเป็นสูตรของน้องดาเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาตำด้วยกัน
แอปปลานะครับนะ
ใช่
มีรากผักชีมีตะไคร้ด้วยครับ หอมเลย
สมุนไพรล้วน
ครับ ตอนนี้ก็ วัตถุดิบหลักก็คือปลานิลนะครับนะ
ๆใช่แล้วค่ะ
โอ้ไซส์กำลังดีเลยครับ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็มีพริกแห้งนะครับ
ใช่ค่ะใส่พริกแห้งด้วยนะคะ
ครับ
เราจะไปย่าง
โอ้เรียบร้อย
โอ้ใช้รากชูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
เอารากผักชีตำรวม
ครับ วัตถุดิบต่างๆนะครับ
แล้วใส่ผักชี จำ
อ๋อตอนนี้น้องอาซื่อหรือว่าน้องไก่ก็มาตั้งอีกหนึ่งเตานะครับเนาะ แต่ได้ข่าวว่าก่อไฟเก่งมากนะครับ
ใช่
โอ้น้องสาวน้องดาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ทุกเช้าต้องทำค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยน้องสาวคนนี้
รอรอค่ะ รอ
<laughs> จ้ะได้เลย
รอให้น้องสาวก่อน
ครับก่อไฟเก่งครับ สาวบ้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เราจุดปิดกันปุ๊บ
ครับ
ใจเย็น
ฝีมือของน้องดาครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ซอยแบบนี้นะคะ มือก็จะเหลืองๆนะคะเพราะเมื่อกี้
ครับ
แกะขมิ้น
สองพี่น้องรวมด้วยช่วยกันนะครับคุณเอี้ยงก็มาเสริมทัพทีหลังนะ
ใช่
ครับ ซอยรากผักชีนะครับ
เดี๋ยวตำใส่ค่ะ
ครับ ดูท่าทางต้องอร่อยแน่นอน
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ค่ะลองชิมดูนะคะ
<laughs> ครับเดี๋ยวต้องชิมครับมาถึง ท้องถิ่นก็ต้องมาชิมฝีมือสาวท้องถิ่นนะครับ
จัดไปค่ะ
ครับ รอน้องไก่ทำการคั่วพริกแล้วนะ อ๋อคั่วตะไคร้เข้าไปด้วยนะครับนะ ใส่เป็นแบบนี้เลย
เพิ่มความหอมนะคะ
ครับเพิ่มความหอม ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ
หอมอ่ะ
ว้าว เตรียมโครก
แห้ง ตะไคร้
จ้ะ
หอมแดง
โอ้เป็นบุญปากนะเบที่น้องดาทำอาหารให้กินเนี่ย
ครับ ใช่ และ
หอม
ที่สำคัญนะได้น้องไก่มาร่วมมาเป็นสีสันด้วยนะครับก็ดีใจมากเลยที่ได้มาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้นะครับนะ
จ้ะ ค่ะ
ครับโอ้โห
เอาสบู่ว่าดีไหม แล้วก็ใส่
โอ
กระเทีย้ม
อ๋อ ใส่กระเทียมเข้าไป
กระเทียมแล้วก็รากผักชี
จ้ะ เข้มข้นเลยเนาะ ทำไว้สองตัวเลยจ้ะหลายคนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เครื่องน่าจะพออยู่
ใส่ขมิ้น
ว้าว
ใส่ค่ะ
หิวข้าวเลย
ใช่ ข้าวสุกแล้ว ว้าว
ถ้ากินยังไงล่ะ
อันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวเนาะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้อง
อ๋อข้าวดอย
กลนกับน้ำแล้วเดี๋ยวนึ่งเห็นรอบนะคะ
อ๋อ
เป็นข้าวนึ่งนะคะ
ข้าวนึ่งนี่แหละเนาะข้าวดอยนึ่ง
อ๋อวิธีหุงข้าวที่นี่ไม่เหมือนกันนะครับนะ
ใช่ค่ะ
คือปลดมาแล้วหนึ่งรอบแล้วก็เอามันใส่น้ำทีหลังอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
โอ้ยข้าวตา
อ๋อครับ
ใส่น้ำแล้วก็เราก็จะมาคน
ครับ
อีกรอบแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ
อืม ครับ
นำไปนึ่งต่อ
คือสูตรของชาวลีซอจะหุงข้าวกันแบบนี้นะครับนะ
เขาแบบ
เขานึ่งกินแบบนี้นะ
หุงแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
หุงแบบนี้อร่อยกว่าหุงในหม้อหุงข้าวอีก
ครับ
แต่ว่าหนูติดใจที่พ่อหุงข้าวแบบนั้นมากกว่า
ครับ
ใช่แบบนั้นอร่อยมาก
ที่คุณพ่อ
ที่คุณพ่อทำอ่ะ
ทำให้ที่สวนใช่ไหมครับครั้งที่แล้วนะน้องดาก็เลยจำสูตรมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
เดี๋ยวอีกไม่นานแต่ว่าจะปลูกข้าวนะคะพี่
อ๋อที่นี่จะปลูกข้าวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นข้าวอะไรครับ
เป็นข้าวพื้นเมืองนะคะเป็นข้าวดอยนะคะ
อ๋อ
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะคะ
ครับครับข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะจ้ะ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาหุงข้าวก็ร่วมด้วยกันนะครับ
มากล้วย
มันแห้งๆ
มากลัว มันจะมีเซล
ใช่ไหม
โอ้ไม่ธรรมดานะสาวดา <laughs> ไม่ธรรมดานะจ๊ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
พริกแกงจะได้เข้าเนื้อนะ สูตรน้องดานะคะนี่
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว
หัวปลาชอบชอบ
ขาดไม่ได้คือผักชีฝรั่งนะครับ
กี้ใส่เกลือใส่ชูรสเข้าไปละ
ครับลงไปช่วยกันนะ
เดี๋ยว ทำเผื่อเลยเนาะ
ครับ
น้องดาบอกว่าต้องตำเครื่องแกง
ครับ
ละเอียดละเอียดนะพี่เวีย
อ๋อโอ้ละเอียดมากเลย
จะอร่อย
เหลืองฉ่ำ
ว้าวมาธรรมดานะจ๊ะน้องดา
สีเหลือง
ใส่เข้าไปในปลา
เหลืองมาจากขมิ้นค่ะ
น่ากิน เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวเพิ่มเติมรสดีเนาะ แล้วก็ชิมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ว้าว เข้มข้นมาก ได้ที่แล้วน้องดา เดี๋ยวห่อใบตองกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวห่อใบตองแล้วก็ตามด้วยกระดาษฟอยล์แล้วก็ไปย่างกันเลย
เพิ่มความร้อนด้วยกระดาษฟอยล์นะ
ใช่แล้วค่ะ
จะได้สุกเร็วๆค่ะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อแม่สีเรือนนะเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อทำอาหารเก่งมากเลยอ่ะครับ
แม่สีเรือนดา
ตามสบายนะคะ
จ้า ว้าว สามมกกว่ากันอะเนาะน่าจะ
ใช่ค่ะ ห่อแบบสวยๆไม่ค่อยเป็นอ่ะ
นั่น ไม่เป็นไรคนห่อสวยดิ
ได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ว้าวเรียบร้อยแล้วฝั่งนู้นก็เตรียมทานร้อนๆแล้วค่ะ
มา เร็ว
ฟักทองบนดอยน้องดาจะทำเมนูอย่างจ้า
เองนะคะ ต้มฟักทอง
โอ้ ต้มฟักทองบนดอยเลย น้องดาว่าฟักทองนี่เหนียวอร่อย
เหนียวลำเจ้า
นุ่มๆโอ้โห น่ากิน
นี่ค่ะ
เหลืองเหลือง
เหลือง ไม่หอมอ่ะ เรื่องอารามเลย ชื่อไก่ไม่พอนะเลี้ยงไก่ไว้เยอะอีก อาจ้ะ รากผักชีค่ะ
ต้นผักชีเนาะน้องดาเอาใส่ต้มฟักทอง
ราก ใส่ที่ต้มนะคะใช่
ว้าวโถ จะได้หอมๆเนาะตะไคร้ใส่อย่างนั้นเนาะ
ฮะ
ลูกใส่อย่าง
อ๋อน้องจะใส่ที่ต้มเจ้า
แกง
ใช่ค่ะที่แกง
ฟักทอง ว้าว
ต้ม จะได้หอมค่ะ
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย
แค่นี้ก็หอมแล้วมีหมูด้วย
นี่นะคะแล้วก็ใส่
ว้าว ใส่ฟักทองเข้าไปแล้ว
ใส่ไปแล้วนะคะเพิ่งใส่ค่ะ
น้องไก่มาตำน้ำพริกลีซอเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว้าวสูตรสาวลีซอเลยนะ
อืม ครับ
ครัวนู้น น้องดายืดไปละ
ครับเลยมาข้างนอกนี่เลย
จ้า
ข้างนอกนี่ก็จะสมัยใหม่นิดหน่อยนิดนึงนะครับ
ค่ะ ขอไก่ฮะไก่นี่เป็นร้อยนะวิทิพย์
ครับ
อันนี้ยังมารวมอยู่
ว้า ฮะ
อยู่บริเวณบ้านเลยค่ะ
ว้าว ครัวฝั่งนี้น้องดายืดนะวันนี้ ทำอาหารเร็วมาก
นี่นะคะใส่
ใส่รากชูใส่ใบชูเนาะเข้าไปในต้มฟักทองนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ อันนี้คือใส่ราก
ว้าว
ใส่
ว้าว
ว่าอนุมัติที่สปอร์ต ที่ใส่ใจแล้วก็งาบาอู
ใส่เกลือเข้าไปจ้า
ใส่เกลือ
โอ้มือตามไปต้องได้อีกละโอ้อันนี้ top form นะ หลายเมนูเลย ทำอาหารเป็นกับบบอกพี่
อุ้ยไม่อยากบอก
เนาะ
อาย
แค่นี้หนูก็เสน่ห์ไปจวัก
นี่ค่ะนี่ก็จะตำน้ำพริกดอย
จ้ะ โอ้ให้เพชรขนาดนอนเนาะ
ใส่ถั่วเน่า
อุ้ยมีถั่วเน่าแต่กะ
ใช่แล้ว
ดำๆนั่นเนาะถั่วเน่า หอมมาก ว้าวหอม
อยู่วิเถอะ
ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
น่ากิน
อันนี้ชื่อละจื น้ำพริกถั่วเน่า
พริกถั่วเน่าใส่มะเขือเทศ
มีทริป
เรียบร้อย
ถ้าเวลาไปสวนก็
มีทริปน้ำลายไหลแหลมกล้อง
หิวเนาะไปไหนมานะกี่เกือบโดนหมาโคบอย่า
กินน้ำพริกกิน
<laughs> หนีไปทำใจก่อนครับเมื่อกี้
ค่ะ
<laughs> ใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม
อ๋อ ไปรักสองสาวค่ะ
ไม่ใช่
พริกดอย
น้องดาลุ้นจะไหม้หรือเปล่า มาไหม้หรอกเจ้าคนงามทำ อร่อยแน่นอนว้าว
ไม้หรือเปล่าเนี่ย
อู้
ตอน
หอมหอมหอม อืม
นี่ค่ะ
ว้าวน่ากินขนาด
นี่ค่ะ
เจ้า
แอปป่า
แอบเปล่าสูตรสาวรีซอร์คนงาม
สูตรน้องค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ฟักทองค่ะ
อืม
น่ากินน่ะ
ครับ
ว้าว
เหลืองอร่ามสมชื่อ
ครับ
ทองจริง
สีทองจริงๆค่ะ
หิวข้าวแล้วครับตอนนี้
ๆจ้ะ
เหลืองทอง
ครับ
นี่ค่ะ
นำเสนอเลยนะ
สุดยอดเมนูนี้
โอ้ข้าวมาแบบนี้เลย
ต้องชิมครับ
ว้าว
ฟองบอกว่าชอบ
ว้า ว ใช่ไหม
ไม่ใช่อะไร
มุมแบบธรรมชาติ
เพราะว่าได้บรรยากาศสุดๆ
ใช่
ว่าจะเอาอะไร
มันบ้านเลยนะ
เดี๋ยว
ชวนกินข้าวได้ว่าไงนะ
ชวนกินข้าว
เจ้าเจ้าค่ะชมพูเจ้าเจ้า
ฮะ เจ้าจ๋อ
เจ้าเจ้า
จอจอเจ๋า
เจ้าจ๋าว
จอเจ๋าชวนกินข้าว
ชมพูเจ้าเจ้า มาแก่ใส่
ว้าว
นี่ค่ะ มาเลยค่ะพี่เบียร์
มาเลยค่ะ 3 คนเข้าไปเลยจ้ะ
มาเลยค่ะ
มาแล้วครับ
มาเลยค่ะ
เช้าเช้า
เจ้าเจ้าค่ะ
ได้เวลาแล้วไปที่
ครับ
โอเคนะคะ
ก็ มารักษาหัวใจก่อนนะเพราะว่าหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเท้าตอนที่หมาวิ่งไล่เมื่อกี้นี้
จ้ะ
<laughs> ตอนที่ไปเอาใบตองกับน้
ไก่นะ
น้องไก่ค่ะ
องไก่นะครับเมื่อกี้นี่โอ้โหใจหายเลยใจหายใจคว่ำแต่ไม่เป็นไรได้อาหารหน้าตาน่าทานมากนะเป็นสูตรของน้องดาและน้องไก่นะครับนะ
ค่ะ จ้ะ
ก็สาวๆจัดการเลยครับ
อยู่
โอ้โห
ค่ะ ค่
แล้ว
ชื่อเมนูอะไรครับบอกเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ
ะ อันนี้แอปป่าค่ะแอปป่
แอปป่า
แอปป๋าสาวลี
า
รีซอร์
ซอร์แล้วก็
สุดน้อง
ตำน้ำพริกถั่วเน่านะคะ
ตำน้ำพริกถั่วเน่าค่ะ
ตำน้ำพริกถั่วเน่า ครับ
มีมะเขือเทศด้วย
ดูใกล้เลย แล้วก็
ฟักทองค่ะต้มฟักทอง
ต้มฟักทอง
ต้มฟักทองสูตรสาวลีซอร์อีกนะครับนะ
ปลูกเองด้วยนะคะ
โอ้
รับประกันความอร่อย
ได้สองสาวงาม
รับประกันค่ะ
มาทำให้กินก็ต้อง ชวนเพื่อนๆกินข้าวว่าไงนะครับ
ชูคอโบจะเจ้า
อ
โอเค
ค่ะ
ืม
จ้ะเอาเลยครับสาวๆครับเอางั้นไม่รีรอนะครับกินชิมเลยนะครับอ่ะ
ค่ะ ชิมเลยค่ะ
ชิมกินครับ นะ นี่ครับ ผมเองรอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะตามสบายเลย
ภาคการทำอาหารนี่ต้องยกให้ครูเองนะแต่ถ้าภาคชิมอาหารนี่
ค่ะ
Beerทริปขอแล้วกัน
จัดไปค่ะ
ไปค่ะ
ครับ
<laughs>
โอ้ ดูเนื้อปลานะครับ ดู โอ้ว้าวร้อนๆเลยครับเนี่ยชิม
ร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนเลยค่ะ
ครับนี่ครับ โอ้น้องไก่กินน้ำพริกก่อนละ
แสดงว่าชอบกินเผ็ด
ครับ
อ่าชอบหนูชอบกินเผ็ดค่ะ
หอมสมุนไพรอ่ะ
ล้วน
ใส่เยอะเลยอะเครื่องปรุงอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับ
เน้นเครื่อง
เครื่องแบบถึงมากเลยครับ
ค่ะ
ต้องลองชิมดูครับสูตรนี้ครับ ครับ ขอกินคำ หนึ่งคำครับ ลงตัวจริงๆครับ
น้ำพริกน้ำพริก
ครับ
ต้องกินกับข้าว
ชิมน้ำพริกไหมครับ
ดูสาวงามดีกว่า
ครับ
นี่นะคะ
แซ่บๆเลยเนาะอืม ตำเองอร่อยเองน้องดา
อร่อย
ชิมน้ำพริกครับ
เผ็ดนะคะ
แซ่บแน่นอนน้องดาเตือนแล้ว
ถึงพริกถึงขิง เผ็ดครับ
เผ็ด
เผ็ดแต่อร่อยครับครับ
ค่ะ กินกับฟักทองอ่ะพอดีพอดี
ครับ แล้วก็ ฟักทองสูตรสาว
พริกปลูกเองนะคะ
ว้าว
พริกขี้หนูนะคะปลูก
พริกขี้หนูพริกเม็ด
ไอ้
จ้ะ
เล็กๆเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
โค้งยังกินไม่ได้แน่นอนครับ
ค่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วครับร้อนแรงเหลือเกินเห็นหน้าหวานๆอย่างนี้ ทำอาหารร้อนแรงมากครับ
อืมน้องดาวางยา Beerทริป
ครับ กินครับ ต้องซดน้ำซุปของฟักทองนะครับ
โอ้โหเผ็ดเจอร้อน
ฟักทองหวานครับ
ค่ะ
นัวลิ้นมากเลยครับ
หวานนุ่ม
แจ๋วอะครับเมนูนี้ครับกินกันลงตัวมากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวหลังกล้องนี้เรากินกันเรื่อยๆนะครับนะต้องขอบคุณน้องไก่ที่มาทำอาหารนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับแล้ว
ค่ะ
ะ
ก็น้องดาพี่สาวสุดสวยที่พามาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับนะ
ขอบคุณเจ้า
ทำอาหารเก่งกว่าที่คิดครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วแค่น้ำจิ้ม
ใช่
รอบนี้ขอจัดเต็มครับ ก็ยังไงขอขอบคุณมากๆนะครับคือโบโมนะครับ
อ่ะคือโบโม
ค่ะชื่อโมโม
โบโม
ค่ะ
ค่ะ
ครับกินกันเรื่อยๆนะครับนะครูเอี้ยงหลังกล้อง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ กินกันเรื่อยๆครับ
ค่ะ
โอ้โหอร่อยจริงครับ
อร่อยจะเมียจะเมีย
ครับ กินกิน